เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับผม ในวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการลุยด่าน Advanced Challenge กัน ไหนดูซิชื่อด่านว่า $1,000 1 MOAB ด่านแบบเนี้ยมันคุ้นมากมากเลยอ่ะ ทำไมผมเจอด่านแบบนี้ทีไรนะผมรู้สึกคุ้นคุ้นตลอดอ่ะเหมือนเคยเล่นแล้วอ่ะ Ability cooldown ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะฮะ MOAB อะช้า บอลลูนข้างในก็ช้า regrow ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะมันไม่มี <laughs> แล้วก็ HP มันต่ำเซรามิก HP ต่ำ มันขึ้นอยู่กับว่ามันช้าแต่เราจะฆ่ายังไง ให้ตาย ให้เล่นได้ 2 ตัว วางซ้ำได้ ห้ามขาย พลังชีวิตห้ามหลุด ห้ามใช้ knowledge ไหน อันดับแรกดูก่อนเขามาเลนไหน ด่านนี้นะ ผมบอกเลยว่าตัวที่ผมจะเล่นแน่ๆหนึ่งตัว คือตัวนี้ อุ้ย แต่นั่นทีเงินเกือบหมดเลยนะ เงี้ยเอามันมาเลนไหนก่อนดีกว่า ซ้ายปะ มาบนนะครับ อ๋อ ด่านนี้คุ้นแฮะ คุ้นแฮะ คุ้นแบบมากๆเลยอ่ะ ถ้าเราเล่นเจ้าเนี่ยเงินหมดแบบหมดตูดเลยตั้งแต่แรก แต่วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน ถ้าเราวางตัวนี้เราซื้ออย่างอื่นไม่ได้ละ เว้นแต่ว่าเราจะอัปเกรดเขา ซึ่งอัปเกรดไป ไม่มีประโยชน์ สำหรับตัวนี้นะ <coughs> เหลือ 170เฮ้ยมันคุ้นน่ะ มันคุ้นน่ะ มันคุ้นจริงๆ ลองดู อันดับแรกอะ เราต้องรีบทำลายเรือบินให้พังครับ ถ้าเรือบินพังเร็วนั่นคือข้อดี เพราะว่าเรือบินอะความเร็วมัน 50% แต่ข้างในของมันอะ มันน้อยครับ เอ้า อย่าอย่างนี้สิ อย่างนี้นี่เราชนะแล้วนะเนี่ย เพราะว่าเรามีเวลายิงมากมายซะเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเองยิงไม่แม่นเลยเองยิงไม่แม่นเลยไม่งั้นเดี๋ยวนะ ถ้าเล่นอีกรอบหนึ่งนะ ผมปรับเจ้านี้ให้เป็นกระสุนยิงแม่นนะ ผมว่าน่าจะผ่านอยู่ แต่ก็ยิงแม่นหนึ่งนัด แต่อันนี้มันยิงไม่โดนหลายนัดนะ แต่ถ้ามันมาใกล้ๆอ่ะมันโดนทุกนัดแน่นอนละ ไม่ผ่าน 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 ผมว่าเรื่องการที่มันยิงไม่โดนหลายนัดนั่นน่ะก็เกี่ยวเหมือนกันนะ ไม่งั้นก็ต้องเป็นคนที่สามารถตีกลุ่มได้ค่อนข้างดี ต้องเป็นคนที่ตีกลุ่มได้ค่อนข้างดี ไม่งั้นนะ ผมปรับรูปแบบนิดนึง แทนที่เราจะเอาเจ้า เนี้ย ยิงข้างล่างใช่ปะให้มันยิงจากข้างบนดีไหม อุ้ยไม่ดี ถ้าเราเอางี้ ถ้าผมทำเป็น sniper ผมเช็คเฉยๆผมเช็คเฉยๆโอ้รีมูฟได้อะศูนย์ด้วย ถ้าเป็นประมาณอย่างนี้ แล้วเราก็มีใครสักคนหนึ่งที่สามารถตีกลุ่มได้เก่งหน่อย วิสาทไม่น่าใช่ ลองดูก่อนก็ได้ ผมลืมไปต้องตี strong อุ้ยแย่แล้วห้ามตี strong ต้องตี first ดีกว่า sniper ด่านนี้ห้ามขายด้วย คือ sniper มันตีโอเคนะแต่ มันแบบ มันต้องลองเจ้าเนี่ยจริงๆอ่ะผมยังไว้ใจคนนี้อยู่เฮ้ยผมไว้ข้างล่างคนเดียวเนี่ยแหละ นายเดี่ยวๆไปเลยเพื่อน แล้วอัพ focus fire คนเดียวเดียวๆยิงแม่นขึ้น พังปอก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 ต่อสู้ต่อสู้เขาต่อสู้เขาต่อสู้เขาแม่นขึ้นเยอะกระสุนเข้า เกือบจะตลอดละ ก็คือมีเปอร์เซ็นต์ในการเข้าเป้าอ่ะสูงกว่าเยอะ เร่งความเร็วมาเลย <laughs> จะช้าทำไม ทำไมอ่ะจะบุกเหรอจะบุกเหรอจะบุกเหรอ Come on ไม่ไหวครับ <laughs> ไม่ไหวอ่ะ มันแบบ มันใกล้เคียงมากๆเลยอ่ะเฮ้ยแต่ว่ามันไม่พอครับมันยังมีซีบราอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ มันอยู่ที่นายแล้วแหละว่านายจะยิงศัตรูตายขนาดไหนเฮ้ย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 มันเกือบอ่ะมันเกือบอ่ะจริงๆเอางี้อันนี้มันละลายได้ไม่มีปัญหานายอยู่ตรงกลางนะนายไม่ต้องไปอยู่ไกลนายอยู่ตรงกลางนะหนึ่งตัวแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเอาเป็นคนที่ตีกลุ่มเก่งต้องตีกลุ่มเก่งอ่ะอันนี้ข้อหนึ่งเลย จริงๆพวก ตัวอย่าง Buccaneer แล้วเราอัปเกรดให้เป็น Grape Shot ก็ไม่เร็วนะ แต่ เอาแบบนี้มาก่อนงั้นถ้าเราเล่น dart แล้วเราอัพเพิ่มอ่ะมันยังได้อยู่นะเรายังมีอยู่280ถ้าเราเล่นเจ้านี่เราจะได้เงินอีก110ก็เอา Quick Shot ก็ได้ลองดู ไว้ตรงนี้ดีกว่า Quick Shot ช่วยตีให้เร็วขึ้นและเจ้าเนี่ยยิงเรือบินให้พังให้เร็วที่สุดก่อน <coughs> เร่งความเร็วมาเลย อ่าฮะพอเพื่อเอามันใกล้ขึ้นอ่ะผมจะได้ไม่ต้องอัพ focus fire ไงประหยัดตังค์ครับเพื่อที่เพิ่มเติมมาเป็นเจ้า Dart Monkey Dart เอ๋ยช่วยพ่อด้วย เฮ้ยอย่าให้มันหนีไปสิ Dart เอ๋ย Dart เอ๋ยบอยช่วยพ่อ <laughs> โอเค ลองเล่น Buccaneer ดู Grape Shot ก็ไม่เฮ้ยตีคุ้มอ่ะ sniper จริงๆก็ไม่เร็วนะผมพูดตรงๆถ้าเราอัพเป็นแบบ สายยิงเร็วอ่ะ sniper ยิงเร็ว sniper 1 sniper 2ยิงเร็ว1 สวัสดีสวัสดีคิดจะหาเรื่องข้าอย่างนั้นเหรอฮะ ฮะ ฮะยิงเร็วนะ เอาเน้นยิงเร็วไว้ก่อนจริงๆเอายิงแรงก็ได้นะ แล้วศัตรูมันก็คือแบบจะค่อยๆ เหมือนเป็นเส้นทางอ่ะมันเป็นเส้นทางอ่ะ นี่มันด่านนี้มันคุ้นจริงๆเฮ้ย mortar เรายังไม่ได้ลอง มันต้องเป็นคนที่ตีกลุ่มได้ mortar จริงๆก็ work นะ mortar work ผมเอามาก่อนแล้วก็อีกคนหนึ่ง sniper ละกัน เดี๋ยวได้เซตเป้าหมายสนุกอะ เซตเป้าหมายสนุกอะ นายยิงสี zebra ออกมาก่อนเพื่อน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเร่งความเร็วยังได้เลย จริงๆให้ sniper ยิง zebra อย่างเดียวยังได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวถ้าตอนนี้ไม่ได้นี่ผมว่าน่าจะชนะได้แล้วล่ะ ดูจากทรงแล้วไม่น่ามีปัญหาแล้วเพราะว่าผมปรับ sniper ให้ตี strong ก็จบแล้วใช่ไหม แล้วก็เจ้าเนี่ยแหละ น่าจะไม่พลาดแล้วล่ะตอนนี้ เพราะว่า mortar เนี้ยมันทำ damage ได้โดนแบบไม่ใช่เดี่ยวอะ เท่านี้พอมันไม่ใช่ zebra ทุกลูกที่มันยิงลงไปอ่ะมันเข้าหมดไง ที่มันไม่เข้าก็เพราะมันเป็น zebra เท่านั้นเองโอเคเจอคำตอบแล้ว แต่มั่นใจว่ามันคุ้นแต่ว่าคราวก่อนผมไม่ได้ใช้แบบเนี้ย เราได้เงินเฮ้ยเราได้รับเงินเป็น90นะแล้วก็ได้รับ tier 3ค่อนข้างดีนะ ถ้าเล่นต่อก็แพ้สิครับผมว่ามันน่าจะมีคำตอบอื่นอีก คือเจ้าเนี่ยก็โหดนะอุ้ยแต่ถ้าเราวางทีนี้เราวางอย่างอื่นไม่ได้เลยลองดูก็ได้ ประเด็นมันอยู่ที่ว่านายนะมีพลังพอที่จะฆ่ามันได้เร็วๆหรือเปล่า เฮ้ยแสดงพลัง Grape Shot ให้หน่อยดิโฆษณาไว้เยอะนะเพื่อน Grape Shot พิฆาต Grape Shot พิฆาตแต่มันหนาพิฆาตไม่ไหว <laughs> ชอบจริงๆเลยตลกดี เอ๊ะเจ้านี่ ไอ้หมอนี่ถ้าเราอุ้ยเงินไม่พอ อัพไม่ได้อะพูดอย่างนี้ดีกว่าอัพไม่ได้ แล้วถ้าเล่นเจ้านี่ใช้ faster throwing ก็น่าลองนะ อย่าดูถูกเขาที่เขาเป็นแบบว่าตัวตีแล้วแบบเอ๊ะตีไม่เป็นอย่าดูถูกเขานะ จริงๆก็ดูถูกได้แหละถ้าเป็นด่านเนี้ยผมว่าไม่น่าผ่าน พูดตามตรง เอาเป็น sharpshoot แล้วกัน โอ้ดูถูกมันเลยครับดูถูกมันเลยครับทุกคน ผมอยากให้มัน แปะน้ำยา ยังไงล่ะ เป็นไง เป็นยังไง <laughs> จะโกรธอะไร เอ้ย แต่เกือบนะ เกือบนะ ดีเลยล่ะ ถ้าเราเล่นเป็น Alchemist 1 Alchemist 2 จะเป็นยังไง สวัสดีครับ สวัสดีครับ พัง พังเถอะ พังเถอะขอ แปะมันยาวไป แปะ แปะ ปัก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  แปะ อุ้ย อันนี้ง่ายกว่าเยอะเลยอ่ะ อันนี้ง่ายกว่าเยอะเลยอ่ะ Double Alchemist ครับ วาง Alchemist tier 0เอาไว้ 2 ตัว ตรงนี้กับตรงนี้ ปรับการโจมตีเป็น strong ทั้งคู่ เร่งเลย เร่งความเร็ว ปัง ปอก ปัก แปะ ปะแปะ เปาะ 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 แปะ โอเค อันนี้ดีสุด Alchemist tier 0วางมันดุนๆเนี่ยแหละครับ ก็จบแล้ว ประมาณนี้นั่นเอง ก็ถือว่าโอเคนะ สนุกใช้ได้ ประมาณนั้นครับ โอเคครับทุกคน สำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้กันนะ อย่าลืมจะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ ผมมันซ่านี่คงจะต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆ และก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม